แล้วบะบี
หนูลูกนี่มันทิชชู่ลูกมันทิชชู่
มันไม่ชอบนม
ไม่ได้
ก็เขาไม่มี balance ลูก
เขาไม่มีอะไร เขาไม่มีอะไร
เขาไม่มี balance ลูก
balance คืออะไร
balance คือความสมดุลลูก
เขาเป็นแค่สองล้อเหรอ
เขามีสองล้อใช่
ดูแฝดสี่แล้วเพลินค่ะ คุณ คุณเอทานเหรอคะ ไอวาส่องเป็นด้วย เอาอะไรคะลูก นี่ทำอย่างนี้มามีสอนให้ แงบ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 
ไอวาหนูอยากได้อันนี้ใช่ไหมลูก
ยิ้มให้ยิ้มใหม่
ไหนใครยิ้มหวานให้ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่จะให้ขนม ดีนะไม่หล่นใส่เท้าอะไร
โอ้โห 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 แม่แม่แม่สู้ชีวิตมาก
พี่ไอวาคะ น้องพี่ไอวาคะ หนูชื่อไอวาหนูรู้ตัวไหมคะ
ขอบคุณค่ะอีใหม่ก่อน อีใหม่ให้ขนมปังขอบคุณค่ะ ให้เอา ขอบคุณค่ะก่อนสิลูก เอา
แบ่งเจเจยังแบ่งเจเจได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มให้อย่างเดียวเลยค่ะ เออค่ะ ขนมปังยังไม่ได้เข้าปากเลยลูก เดี๋ยวแค่เลียเองอะแล้วก็บันเทิง
เป็นจินตนาการขนมปังเข้าปาก
ไอ้ว่าคะหนูกินแล้วแบบทำไมขนมปังมันไม่ยุบเลยลูก
กินไหมคะ
เดี๋ยวให้ดู
น้องพี่อ่ะ
ไอ้วาคะ
พี่ครับอ้ำอ้ำ
ไอ้วาไหนกินขนมปังมันไม่ยุบเลยค่ะไหนกินขนมปังให้อีใหม่ดูสิคะ
กินขนมปังทำไง
แง้มแง้มแง้มยังไงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อร่อยเหรอคะแค่นั้นอร่อยแล้วใช่ไหมลูก
กัดไปนิดนึง
ไปก่อนนะ
มันฟินมากแล้วค่ะแบบ
อุ้ยไม่ได้ดิรถปีใหม่
พ่อปุ๊กจะกลับเหรอ แล้วพ่อปุ๊กไม่กินข้าวก่อนนะคะ
เขาจะไปงานแต่ง
โอ้โหมาเดี๋ยวใหม่ถอยให้เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวกลับไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยมานอน ฉันกลับไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ
ดูผมอัญญา
ไปต่อหลังแล้วโบอยู่ไม่ได้
กูก็อยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
เธออยู่ข้างนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่งั้นพ่อปุ๊กถอยไม่พ้นอ่ะเผลอๆ
ใช่
รถเธอนี่มันเป็นปัญหานะรู้ไหมเพราะมันยาว
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันกลับไปแล้วพรุ่งนี้มาแต่เช้านะแล้วเดี๋ยวป้าปุ๊กจะมานอน
ตีห้านะ
พี่ดู
จะมานอนห้องมนุษย์
ขึ้นไปนอนกับฉันข้างบนก็ได้ ขึ้นไปนอนกับฉันข้างบนก็ได้
อะไรนะเธอนะ
ขึ้นไปนอนกับฉันข้างบนก็ได้
บ้าไม่เอา
ไม่งั้นเธอก็เนี่ย ชวนนุ้ยมานอนที่คอกเด็ก
เธอต้องการเพื่อนฉันจะมานอน
<laughs> นี่ไงนอนในคอกเด็ก
แค่ไปขนเสื้อผ้ามา จริงๆแล้วไม่ต้องขนก็ได้นะเสื้อผ้ามีนะ
แล้วเธอก็ ทิ้งรูมเมทไว้เลย